กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง อ่า channel อีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบ่าวเตียงมาอ่าสิขึ้นไปทางเหนือพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอันน่ะ มาแวะริมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า อยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นดินเพิ่นถมใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นก็จักสิเฮ็ดหยังอันนี้ เนาะบ่เตียงก็เลยมาแวะกินข้าวมื้อนี้พี่น้องนี่เนาะ อ่ากินข้าวปลาคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงมีแนวอ่าแซ่บๆมาฝากพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแต่เก่านี่ มีแต่เห็นบ่เตียงหรือว่าบ่จันก็อ่าหลายคนพี่น้องเอ้ย ทีมงานนั่นแหละเนาะไปซื้อ อ่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยน้ำหน่อไม้น้ำน้องน้อยเพิ่นมาขายเนาะอยู่ริมทางหรือว่าหาบมาขาย อยู่ไสก็แล้วแต่นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเห็นแต่ตอนไปซื้อเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็สิมากินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมากินให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยว่า อ่า หน่อไม้ที่บ่เตียงซื้อมาแล้วมาต้มนี่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงกินกับหยังกินแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ไปอ่าลักของอันถ้วยแจ่วของ อ่าแม่บ่เตียงเนาะเพิ่นตำไว้พี่น้องเอ้ยแจ่วมักพริก มักพริกดิบ อ่า มัก จักบ่ฮู้ว่าใส่หยัง เนาะแต่เพิ่นใส่มักนาวใส่ มีแต่มักพริกนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีมักพริกแล้วก็เกลือแป้งนัวเนาะ นี่แหละพริกดิบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อืม พิเศษหน่อยหนึ่งก็มีหมกหนูเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป๊า บ่เตียงซื้อมามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าซื้อหนูสองโตวพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นขายในริมทางเนาะหมก หมกคือหมกปลานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ เอาใบตองกล้วยหมก แซ่บได้สำหรับบ่เตียงว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมก็เข้าท่าดีอยู่พี่น้องเอ้ย เสเนาะบาด นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่หมกหนูพี่น้องเอ้ยเนาะสับสับสับแล้วก็หมกคือหมกไก่หมกปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่อันน่ะ ผักเนาะหัวสิไคร้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ผักบัว ให้มันหอมพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กระติบข้าว บ่เตียงยัดมาแต่เฮือนเนาะ บ่ต้องซื้อบ่ต้องแลกพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเปลืองอีก ข้าวมาแต่เฮือนนาเฮ็ดเอง พี่น้องเอ้ยเนาะ มาลุยนำกันพี่น้องเอ้ย มันอยู่ต่ำเนาะมันก็อาจจะบ่เห็นกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ เดี๋ยวต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ หน่อไม้ต้ม อืมจ้ำแจ่วพี่น้องเลย เอาพี่น้อง พอเตียงหามุมกล้องมาพี่น้องเลยบัดนี้เนาะ เอาขึ้นมาอยู่ท้ายรถบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่เห็น อ่าเมื่อกี้นี่มันบ่เห็นกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เลยย้ายมาใหม่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ บ่เห็นกับข้าว ภาพก็อาจจะซ่อนแสงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสีมืดๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อึ๊บอืม อ่าโธ่มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ จวดๆพี่น้องเอ้ย นี่เนาะหน่อไม้ต้มมาแต่เฮือน อืม อืมพี่น้องเอ้ยแล้วก็มกหนู เนาะ แซ่บบาดนี้ มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ก็บ่เห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังดอกเนาะ กินนำกันนะพี่น้องเด้อ อืมแจ่วพริก มาต้มพี่น้อง หน่อไม้ไร่เนาะอืม สุดยอด ในระหว่างการเดินทางพี่น้องเอ้ยเฮาก็ กินนี่เนาะ ขาวๆง่ายๆพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ เรียกอาหารมาเตียง แจ่วน้ำพริก แล้วก็หน่อไม้ต้ม แล้วรสพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อไม้ต้มก็รักของอ่าบ่แม่นรัก อ่าแจ่วน้ำพริกนี่รักของของแม่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เตียง เราตำมาอยู่เฮือน เราตำกินข้าวเช้าแล้วพอเตียงก็เอามาบ่ช่วยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บ อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เมื่อพี่น้องก็กินข้าวปลาเพื่ออีกนี่กับพี่น้องเนาะ เดินทางคนเดียวพี่น้องมัน คักพี่น้องอะ ว่าไป แต่เทื่อกับบ่ค่อยมีเวลานั่งกินข้าวพี่น้อง บางเทื่อก็กินในรถไปเลยเนาะ ซื้อชิ้นแห้งหรือว่าชิ้นหลอดพี่น้องเอ้ย ใส่รถแล้วก็ กินขับไปเลยเนาะ มีอยากมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อืม มาเตียงก็ พี่น้องก็เห็นจะไปซื้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ซื้อหน่อไม้เอาไปเฮ็ดกินแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ซื้อแต่บ่เห็นกินหั้นนะพี่น้องเอ้ย จังเอาไปเฮ็ดแบบใดว่าซั่นอันนี้ก็เลย บ่เตียงก็เลยมากินให้เบิ่งหน่อไม้ที่บ่เตียงซื้อนั่นแหละใน น้องน้อยเพิ่นหาบร่องต้องแต่งในริมทางนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเฮาซอยเพิ่นก็เฮาก็ได้กินพร้อมพี่น้องเอ้ย ก็ดีทั้งสองฝ่ายเนาะ เฮาก็ได้ซอยสนับสนุนเพิ่น เฮาก็ได้แนวกินกับข้าวพี่น้อง อืมในระหว่างการเดินทางของเฮาก็ จะเจอหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เจอหน่อไม้แน่แล้วก็เจอเห็ดแน่ เดี๋ยวรอบหน้าบ่เตียงแกงเห็ดมากินแกงเห็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบนี้กิน มี มกหนูพี่น้องเอ้ย มกหนูบ่เตียงชื่อในหิมทางนั่นแหละเนาะ แล้วก็หน่อไม้ต้ม มีแต่ของซื้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็หมักพริก หมักแจ่วหมักพริกนี่ก็ หมักพริกนี่ก็บ่เตียงก็ซื้อถุงละ ห้าพัน กีบเนาะ ซื้อทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็หนูนี่ก็ซื้อ ตัวละเท่าไรบู้มื้อน่ะพี่น้องตัวละ ห้าสิบพัน นี่แหละ แม่บ่เตียงก็มาหมกพี่น้องเอ้ยเนาะ หมกหนู อืม แซ่บเลยพี่น้อง เป็นหยังบ่เตียงหิวข้าวจังซักพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่ายสองโมงอ่ะตอนนี้ก็ยังบ่ได้กินข้าวอยู่พี่น้องอ่ะ ข้าวเช้าเลยพี่น้อง <laughs> เพราะส่วนหลายข้าว ข้าวเช้าบ่เตียงบ่ค่อยได้กินเนาะตื่นมาแล้วก็ อ่า กินกาแฟ แล้วก็ อ่ากินจ๊อบๆแจ๊บๆพี่น้องไอ้ขนมจักก้อนหนึ่งแล้วก็ออกมาเลยเนาะ มาแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆถ่ายคลิปไปเรื่อยๆก็ลืมบัดนี้พี่น้องเอ้ย จนรู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยลงแล้วก็เออแม่นละหิวข้าวละ จึงจอดพักกินเนาะพี่น้องเนาะ ลืมไปหิวข้าว อืออ้าว อืมก็สิเบิดติ๊บหนึ่งล่ะ โอ้ ยัดมาจนเต็มติ๊บเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บอีหลี กินตอนนี้ก็แล้วฮอดตอนแลงเด้อบ่จักพี่น้องเนาะ อิ่มคักอยู่ดอก หมกหนูชาวแม่ก็แซ่บพี่น้องอ่ะ อืม เอฟ ซี อยู่ ต่างประเทศอยู่ทางไทยก็ มิ่นมาบอกว่าเตียงแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำกันเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อยู่ในประเทศลาวเราพร้อมแหละเนาะ กินข้าวกินน้ำกับหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ส่วนบ่เตียงก็ มีหมกหนูกับ หน่อไม้ต้มกับแจ่วหมักพริก ใส่มะนาวพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดก็นี่เนาะ บ่ค่อยหยังหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวหมดติ๊บหนึ่งอ่ะ หน่อไม้ไร่ต้ม อืม มันสุดยอดอีหลีพี่น้อง อืม แซ่บ อิ่มแล้วก็ยังบ่อยากย่าพี่น้องมันแซ่บ จิตใจในรถ บ่คักปานใดพี่น้องเนาะ เพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโพดเลย อืม แจ่วพริกกา แซ่บ เนื้อหิวข้าวแห้งพี่น้อง ยังไม่ไล่กับขาวๆเนาะอืม คักขนาด ว่าเตียงกันสิเว้าน้อยๆนี่นะพี่น้องไอ้มื้อนี้เนาะเว้าบ่หลาย เว้าน้อยแต่กินได้หลายคือเก่าแหละพี่น้อง อืม กินไปกินมาก็จนสิเบิดอยู่ดอกพี่น้องไอ้ข้าวก็ ข้าวก็ติ๊บหนึ่งก็สิเบิดเนาะอืมโพดโพ หิวข้าวจนสั่น คลิปนี้ก็ บ่มีสาระหยังเลยพี่น้องเด้อ ก็มีแต่มาเจียงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกินข้าวเนาะ ก็ไม่ต้มนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ย้าน เอฟ ซี มา ถามนะพี่น้องเอ้ยว่า บ่เตียงคือเห็นแต่ซื้อแต่หน่อไม้กินอยู่บ่นะพี่น้องเอ้ย อืมซื้อไปกินหรือว่าซื้อไปแจกหรือซื้อหยังเหี้ยพี่น้องกินนะพี่น้องเอ้ย สิ่งที่บ่เตียงซื้อมาเนาะบ่เตียงมากินเอง เหลือกินก็มามันหลายแฮงก็ให้แบ่งให้พี่ให้น้อง ปันกันกินพี่น้องเอ้ยเนาะ แบ่งให้ผู้เฒ่าตานายเฮือนใกล้เฮือนเคียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ต้มนี่บ่เตียงมักสุดแล้วกับแจ่วนี่พี่น้องแจ่วมักพริกดิบ เอาลาบซี้นเอาก้อยเนื้อมาก็ยังบ่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บสุดแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย ฉันยังมีมกหนูอีกนี่เนาะคักเข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ย อืมแน่นแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่จุกแล้ว บ่ไหวแล้วเนาะ คำก็น้อยเข้าน้อยเข้าเลย กินแรกๆคำใหญ่ โอ้พี่น้องมันบ่ไหวจุกแล้ว อิ่ม อืม ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่เตียงกะ ขอตัวเดินทางไปต่อแล้วกินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแล้วก็แซวหนีเลยแล้วบัดนี้บ่ได้เว้าหลายยายกันห้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวกินข้าวไปเนาะ เวียกงานก็ยังรออยู่ข้างหน้าผู้พี่น้องเอ้ย เอ้า ไปปะได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีสาระหยังดอกมีแต่นะมากินข้าวกันน้ำไม่ต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ <coughs> อยู่ในหิมป่าหิมดอนนี่แหละเนาะในระหว่างการเดินทางก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือจะได้ร่วมอนาเงินบริจาคกันมาให้คนทุกข์คนยากก็ขอให้เจ้าอยู่ดีดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเนาะจะให้มาสำใดขอให้กลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้พบไว้พ้อกันคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่เตียงอ่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นกำลังใจบ่เตียงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็อ่าออกเดินทางต่อแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุขุสุคนพี่น้องบัดนี้